นี่คือ Mouse สำหรับทำงานนะครับ ที่มาพร้อมหน้าจอฟังก์ชันแบบนี้เลยกับ Monster Airmars M2Max รูปทรงเป็นแบบ vertical mouse นะครับ ออกแบบมาเพื่อให้รองรับกับสรีระข้อมือของเรานั่นเอง ซึ่ง Mouse ปกติที่เราใช้งานกันเนี่ย ตรงส่วนข้อมือจะมีการบิดงอเล็กน้อยทำให้หลาย ๆ คนเวลาใช้งานไปนาน ๆ เนี่ย จะมีอาการปวดข้อมือขึ้นมา แต่ Mouse ทรง vertical จะออกแบบมาเพื่อให้ข้อมือของเราไม่บิดงอมากเกินไปนั่นเองทำให้ใช้งานได้นานขึ้นและลดอาการปวดข้อมือนั่นเอง การเชื่อมต่อเป็นแบบไร้โหมดนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งบลูทูธ 5.2 ผ่านตัว receiver 2.4 และแบบเสียบสาย ในส่วนของจอนะครับจะมีฟังก์ชันมาให้ถึง 9 โหมดเลยทีเดียว ใช้งานหรือจะเปลี่ยนฟังก์ชันผ่านปุ่ม knob ได้เลย และจะมีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ ค่า DPI และโหมดการเชื่อมต่อที่ใช้งานอยู่ ปุ่มที่ให้มาจะเป็นปุ่ม Copy Paste นะครับ เป็นตัวช่วยในการทำงาน เวลาจะ Copy ข้อความก็สามารถกดแค่ปุ่มเดียวได้เลย สะดวกมากๆ ส่วนด้านล่างจะเป็นปุ่ม backward forward นะครับ มีปุ่มเปลี่ยนโหมด เมื่อเราเชื่อมต่ออุปกรณ์ไว้หลาย ๆ ตัวเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้ device อื่นได้ทันทีเลย และสุดท้ายนะครับเป็นปุ่มปรับ DPI สามารถปรับได้ตั้งแต่ 800 ถึง 4,000 DPI เลย แบตเตอรี่ให้มา 500 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานได้สูงสุดถึง 65 ชั่วโมง ใครที่กำลังหา Mouse สำหรับทำงานและอยากได้ฟังก์ชันเยอะๆเนี่ย สามารถดูรายละเอียดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรอีกฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ Have a good day people.